ยกความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มานะคะหา inverse เหมือนเดิม ยกความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มา y เท่ากับ x ลบ2ส่วน x บวก3เงื่อนไขคือค่า range เงื่อนไขคือค่า range นะคะ range ข้อนี้คืออะไร กลับไปดูรูปแบบ กลับไปดูรูปแบบ กลับไปดูรูปแบบของเรา อยู่ในรูปเศษส่วน โดเมนเราไม่สนใจแล้วนะ เราสนใจแต่ค่า range range คืออะไรคะ range คือค่า y โดยที่ y range คือค่า y โดยที่ y ไม่เท่ากับ a ส่วน c ทวนเองนะ range มาจากไหน ครูให้รูปแบบไปแล้ว y โดยที่ y ไม่เท่ากับ a ส่วน c เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ y โดยที่ y ไม่เท่ากับ 1 1 มาจากไหน a คืออะไร a คือตัวเลข ที่อยู่หน้า x ตรงไหน ข้างบน c คืออะไร ตัวเลข ที่อยู่หน้า x ข้างล่าง ข้างบนคือเลขอะไร ข้างบนคือเลขอะไร ข้างบนก็คือ 1 ข้างล่างก็คือ 1 เพราะฉะนั้นกลายเป็น 1 ส่วน 1 เท่ากับ 1 ดังนั้น range คือ y โดยที่ y ไม่เท่ากับ 1 ไปทวนเองนะคะ โดเมนและ range ของความสัมพันธ์ สลับค่า เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยนทุกตัว เงื่อนไขเดิมนะคะ สลับ x สลับ y เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x y เยอะแยะเหลือเกิน เห็นไหมคะ นี่ก็ y นี่ก็ y ทำยังไง มันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบน ย้ายมันขึ้นมาข้างบนก่อน x อยู่เฉยๆ ย้าย y บวก3ขึ้นมา y บวก3หารอยู่ ย้าย y บวก3มาคูณ เท่ากับ x ลบ2โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 x คูณ y บวก3เท่ากับ y ลบ2โดยที่ x ไม่เท่ากับ1ต่อ x คูณ y บวก3เพราะฉะนั้นทำไมคะ เอา x คูณเข้ามา x คูณ y ได้ xy x คูณบวก3ได้บวก 3x เท่ากับ y ลบ2 x ไม่เท่ากับ 1 ทำยังไงต่อดี สังเกต นี่ก็ y นี่ก็ y อยู่กันคนละข้างเห็นไหมคะ อันนี้อยู่ซ้าย อันนี้อยู่ขวา มันเป็น y เหมือนกัน วิธีที่ง่ายที่สุดคือ จับมันมาไว้ข้างเดียวกัน กลายเป็น x y ลบ y เท่ากับลบ2ลบ 3x โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 ทำไม <coughs> ต้องย้าย y มาไว้ข้างเดียวกัน เพราะเราต้องการ y แค่ตัวเดียว อันนี้มี y 2 ตัว เห็นไหมคะ มี y 2 ตัว ต้องหาทางให้มันเหลือแค่ตัวเดียว ถ้ายังจำได้เทอมที่แล้ว เราเรียนการดึงตัวร่วมไปแล้ว มี y อยู่ทั้งพจน์ที่ 1 และมี y อยู่ทั้งพจน์ที่ 2 เพราะฉะนั้นตัวร่วมในข้อนี้คือ y ตัวร่วมในข้อนี้คือ y เพราะฉะนั้นดึงตัวร่วมออกมา ตัวร่วมคือ y ตัวร่วมคือ y ดึง y ออกมาข้างในเหลืออะไร ความหมายของการดึงตัวร่วมก็คือการนำตัวร่วมไปหาร x y หารด้วย y y ตัด y ข้างในวงเล็บเหลือ x เจอลบใส่ลบ y ตัด y หายไปไหม การหารไม่มีการหายไปนะคะ การตัดทอนไม่มีการหายไป ต้องเหลือเป็น y ตัด y เหลือ 1 เท่ากับลบ2ลบ 3x โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 เหลือ y ตัวเดียวหรือยัง จากบรรทัดนี้ y 2 ตัว ตอนนี้เหลืออะไรแล้ว เหลือ y ตัวเดียว อะไรเกินมา x ลบ1เกินมา เกินมาด้วยการอะไร <coughs> เกินมาด้วยการคูณ เพราะฉะนั้นกำจัดมันไปให้เหลือ y ตัวเดียวเท่ากับลบ2ลบ 3x x ลบ1คูณอยู่ย้าย x ลบ1มาหาร โดยที่ x ไม่เท่ากับ 1 ตอบได้หรือยัง y เท่ากับ เห็นไหมคะ y เท่ากับ ถ้าอยู่ในรูปในของ y เท่ากับแล้วแสดงว่าเราหา r inverse สำเร็จหรือยัง สำเร็จแล้วนะคะ ถ้ามีเหลือ y เท่ากับตัวเดียวแสดงว่าเราหา r inverse สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นตอบได้เลย r inverse เท่ากับ คู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับลบ2ลบ 3x ส่วน x ลบ1โดยที่ x ต้องไม่เท่ากับอะไร โดยที่ x ต้องไม่เท่ากับ1ถ้า x เท่ากับ1ปั๊บ ถ้า x เท่ากับ1ปั๊บทำไม หาคำตอบได้ไหม ถ้า x เท่ากับ1หาคำตอบไม่ได้ เพราะค่าตัวหารจะเป็น0นะคะ ข้อ6ผ่านนะ มาดูข้อต่อไป ยกความสัมพันธ์มา ยกความสัมพันธ์มา ความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มาคือ y เท่ากับ1ส่วน x ลบ1 y ไม่เท่ากับอะไร y ไม่เท่ากับ a ส่วน c a คืออะไร a คือ0 c คืออะไร c คือ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ y ไม่เท่ากับอะไรคะ0ส่วน1คือ0 y ไม่เท่ากับ0 y ไม่เท่ากับ0เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x x เท่ากับ1ส่วน y ลบ1โดยที่ x ไม่เท่ากับ0โดยที่ x ไม่เท่ากับ0ย้ายใครขึ้นมา ย้าย y ลบ1ขึ้นมา ย้าย y ลบ1ขึ้นมากลายเป็น x คูณ y ลบ1เท่ากับ1โดยที่ x ไม่เท่ากับ0ทำยังไงต่อ เอาอะไรคูณเข้ามา เอา x คูณเข้ามา x คูณ y ได้เป็น xy x คูณลบ1ได้ลบ x เท่ากับ1โดยที่ x ไม่เท่ากับ0โดยที่ x ไม่เท่ากับ0ดึงตัวร่วมไหม ไม่ดึงนะคะ ไม่ดึง ต้องการ y ตัวเดียวย้ายใครไป ย้าย x ไปเป็น1บวก x โดยที่ x ไม่เท่ากับ0 x กับ y คูณกัน ต้องการให้อยู่ในรูป y เท่ากับ เพราะฉะนั้นกลายเป็น y เท่ากับ1บวก x หารด้วย x โดยที่ x ไม่เท่ากับ0ได้ r inverse หรือยัง R inverse เท่ากับคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ 1 บวก x ส่วน x โดยที่ x ไม่เท่ากับ 0 R inverse นะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ทำต่อเองนะคะ ใครทำตรงไหนไม่ได้ทักไลน์มาถาม ถามส่วนตัวก็ได้ ถามในกลุ่มก็ได้ แต่อยากให้ถามในกลุ่มมากกว่า อยากให้ถามในกลุ่มมากกว่า เพราะว่าเพื่อนจะได้รู้ด้วยว่าอะไรที่เราไม่เข้าใจครูได้อธิบายทีเดียว ใครที่ <coughs> ไม่เข้าใจตรงไหนจะได้ฟังไปด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะ ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จ เดี๋ยวจะบอกเงื่อนไขการให้คะแนนอีกครั้งหนึ่ง